โอ้โหดูปลาแรดโผล่ขึ้นมานั่นมันดงชะโดนะโว้ยปลาแรดรู้หรือเปล่า เฮ้ยดูชะโด3ตัวเลยเห็นไหม นะ เป็นขอนไม้อยู่นะลายๆนะ เขาละ เนี่ย ดู มันเยอะกันจริงๆฮะ กำลังพิจารณาว่าโอ้โหโน่นโดนโผล่ทางโน้นพิจารณาว่าเฮ้ย ใครหลอกว่าใครใครจะเป็นคู่กับใคร นะกำลัง เลือกคู่กันอยู่นะ ไซส์ขนาดนี้ก็ ตีว่า ไม่ต่ำกว่าว้าวมาคู่5-6 โล 7 โล 8 โล โอ้พี่น้อง เยอะจริงๆตัวใหญ่จริงๆนะนี่เห็นไหม นี่แหละ วันนี้พามาชมดงชะโดกัน ใครที่ติดตาม ช่อง YouTube ของน้าเล็กก็ตามไปดูได้นะฮะ ในช่อง YouTube ของน้าเล็กกิตนัย Channel นะ ก็จะได้เห็นหลากหลายชีวิตนะนี่โอ้โหโผล่ขึ้นมาอีก คือหลากหลายเรื่องราว ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสาระได้ทั้งธรรมชาตินะ สุขใจเพลินๆไปกับน้าเล็กฮะ กับไลฟ์สไตล์ที่ อยู่กับธรรมชาติมีความสุขกับธรรมชาติกัน อันนี้ก็เนี่ยพามาชมปลาชะโดกัน เพลินจริงๆฮะ นั่นไหมตัวใหญ่ไหม ใหญ่มาก ก็เป็นฤดูกาลการจับคู่ของปลาชะโดฮะ ฝนเริ่มมานะฤดูต้นฤดูฝนเนี่ย ก็จะมาจับคู่กันเพื่อที่จะวางไข่ ก็เป็นปลาที่อยู่ในคลองธรรมชาตินะ ของ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ชลบุรีนะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาออก ก็ มันเป็นปลาในบ่อธรรมชาตินะนี่หลายตัวเลยเนี่ย โอ้โหขึ้นคู่เลยเห็นไหม นี่ตัวนี้มาขึ้นอีก เนี่ยแค่ เวิ้งตรงนี้ประมาณสัก 6-7 ตัว รอบๆอีกเยอะแยะนะ ก็ เพลินๆชมกันเพลินๆนะ นักตกทั้งหลายนักล่าชะโดทั้งหลายเนี่ย น้ำลายสอแน่นอน <laughs> ไงก็ฝากติดตาม YouTube ของช่องน้าเล็กกิตนัย Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ